ไม่มีใครล้มเหลวตลอดไป ตราบใดที่ยังมีลมหายใจ ตราบนั้นประตูแห่งความสำเร็จจะยังคงเปิดรอคุณอยู่เสมอ นี่คือกระตุกต่อมความคิดพิชิตความสำเร็จกับกูรูโลจิสติกส์พอดแคสต์ที่ที่เราจะแบ่งปันแนวคิดและมุมมองอีกหนึ่งมุมมอง เพื่อสร้างแรงบันดาลใจและกำลังใจให้ผู้ฟังที่มีความฝันอยากประสบความสำเร็จทั้งในชีวิตส่วนตัวและชีวิตการงาน พอดแคสต์เรื่องราวหนังสือที่อ่านกับบทที่ใช่ เมื่ออ่านแล้วอยากมาแบ่งปันในบทที่ฟังน่าจะได้นำไปขบคิดและกระตุกต่อมความคิดของตัวเองเพื่อพิชิตความสำเร็จค่ะ
จากหนังสือเรื่องสร้างตัวเองใหม่ให้เป็นไอดอล โดย แอล นันทนา ตอนเรียนรู้ใส่เอาไว้ในชีวิต สิ่งละอันพันละอย่างที่เราควรเรียนรู้ที่จะใส่มันลงไปในชีวิต ซึ่งมันจะเป็นกองทุนของชีวิตที่ใช้เท่าไหร่ก็ไม่มีวันหมด อาจเป็นเรื่องปกติธรรมดาที่เรารู้จัก แต่มักจะไม่เคยนำมันมาปฏิบัติฝึกฝนให้เป็นลักษณะนิสัยที่ดีแก่ตัวเลย ลองเรียนรู้และจับมันเอามาใส่ในชีวิตให้ได้ แล้วเราจะกลายเป็นคนที่ใครๆก็ชื่นชม เมื่อถึงคราวที่ต้องแพ้ เราหลีกเลี่ยงความพ่ายแพ้ไม่ได้ ในชีวิตของเราไม่ได้มีแต่ชัยชนะ มันต้องมีความพ่ายแพ้ และมีผิดหวังปะปนอยู่เสมอ ไม่ว่าจะเป็นการแพ้ที่เกิดจากเกมกีฬาหรือเกมชีวิต ขึ้นอยู่ที่ว่าเมื่อเราตกอยู่ในสถานการณ์ความพ่ายแพ้นั้น เราจะประคองตัวเองให้เป็นแบบไหน อาละวาดใส่คนรอบข้าง ร้องไห้ฟูมฟาย เสียอกเสียใจ ร่ำร้องคร่ำครวญ พร่ำด่าตอกย้ำความพ่ายแพ้ของตัวเอง ทำร้ายตัวเอง หรือจะยอมรับในสิ่งที่เกิดขึ้นอย่างสมศักดิ์ศรี ยินดีกับความสำเร็จของฝ่ายที่ชนะด้วยความจริงใจ ไม่ตอกย้ำถึงความผิดพลาดของตัวเอง ขณะเดียวกันก็พร้อมจะเริ่มต้นแข่งขันอีกครั้ง ไม่มีความพ่ายแพ้ไหนทำลายตัวเราได้หรอก นอกเสียจากเราจะเอาความพ่ายแพ้นั้นมาทำร้ายตัวเอง เมื่อไหร่ที่เราพ่ายแพ้ขึ้นมา จงเลือกให้ถูกว่าจะทำตัวเองให้เป็นแบบไหน ครั้งนี้เราอาจเป็นฝ่ายแพ้ แต่ครั้งต่อไปเราอาจเป็นฝ่ายชนะก็ได้ หากเราพร้อมที่จะเริ่มต้นใหม่อีกครั้งหนึ่ง สิ่งสำคัญคือเรากล้าที่จะเริ่มต้นใหม่อีกครั้งในการแข่งขัน ไม่ว่าจะเป็นการแข่งขันทางเกมกีฬาหรือเกมแห่งชีวิตในรูปแบบต่างๆ สิ่งหนึ่งที่เราชนะแน่ๆอยู่แล้ว คือการชนะใจตัวเอง เมื่อถึงคราวชนะ มีแพ้ก็ต้องมีชนะ เราทุกคนต้องพบเจอกับความพ่ายแพ้และชนะอยู่เสมอ ในขณะที่เราชนะ อีกฝ่ายต้องเป็นฝ่ายแพ้ แล้วเราจะเป็นผู้ชนะในลักษณะไหน ผู้ชนะที่ดูถูกผู้แพ้ เยาะเย้ยผู้แพ้ ถากถางผู้แพ้ ซ้ำเติมผู้แพ้ ลำพองในชัยชนะของตัวเอง หรือจะเป็นผู้ชนะที่ยกย่องผู้แพ้ เพราะเวทีแห่งการแข่งขัน ทุกคนล้วนแล้วแต่เต็มที่กันทั้งนั้น และในขณะเดียวกันก็ขอบคุณคนรอบข้างที่ทำให้เราเดินทางมาถึงเส้นชัยแห่งชัยชนะในครั้งนี้ การแพ้ชนะไม่ได้เป็นตัววัดความเก่งกาจแต่เพียงอย่างเดียว หากแต่เป็นตัวชี้วัดน้ำใจนักกีฬาที่มีอยู่ในตัวของเราด้วยว่าเราชนะอย่างผู้ชนะหรือยัง การให้อภัยคือเรื่องสำคัญ ใส่ใจเสมอที่จะฝึกตัวเองให้เป็นคนที่รู้จักคำว่าให้อภัย และต้องเป็นการให้อภัยที่เกิดจากความรู้สึกให้อภัยจริงๆ ไม่ใช่แค่คำพูดว่าให้อภัย แต่ในจิตใจกลับไม่เป็นอย่างที่ปากพูดออกไป การให้อภัยจะขจัดความขุ่นข้องที่เกาะแน่นในจิตใจของเราให้สลายไปได้ คนที่เอาแต่เก็บความเครียดแค้น ความอาฆาต การไม่ให้อภัยไว้ ย่อมทำให้จิตใจเป็นสีดำมืดบอด การให้อภัยเป็นเรื่องของจิตใจที่ดีงาม เป็นการสลายหลุมดำในความรู้สึกนึกคิดของเราเอง หมั่นฝึกเอาไว้ให้มาก ไม่ว่าจะเป็นการให้อภัยผู้อื่น หรือแม้กระทั่งการให้อภัยตัวเอง คิดไว้เสมอว่าทุกคนมีสิ่งที่กระทำผิดพลาดกันได้เสมอ ไม่เว้นแม้แต่ตัวของเราเอง ที่อาจเผลอทำเรื่องผิดพลาดอยู่บ่อยๆ คำขอโทษจากใจเช่นกัน คำขอโทษคือสิ่งที่ยุติทุกปัญหา ไม่ว่าจะเป็นการทะเลาะเบาะแว้ง อารมณ์ที่ขุ่นข้องใจซึ่งกันและกัน ความผิดพลาดที่เกิดขึ้น เรื่องของความเข้าใจผิดระหว่างกัน ความขัดแย้งที่สะสม ซึ่งทุกคำขอโทษที่มาจากความรู้สึกจริงๆ จะช่วยให้สถานการณ์ต่างๆดีขึ้น เพียงแค่เอ่ยคำขอโทษสั้นๆ สถานการณ์จะดีขึ้นทันตา แต่เราก็มักที่จะไม่ใส่ใจกับคำขอโทษนัก ด้วยเพราะอารมณ์ต่างๆที่มันปะทุขึ้น การถือครองว่าตัวเราถูกและอีกฝ่ายผิด ทำให้เราไม่ยอมเอ่ยคำว่าขอโทษออกมาง่ายๆ ทั้งที่มันพูดง่ายมากๆ ลองเปลี่ยนตัวเองดูสักครั้ง พูดคำว่าขอโทษ ไม่ได้เป็นการทำลายศักดิ์ศรีของเราหรอก แต่มันเป็นคำที่ช่วยยุติความขัดแย้งความไม่เข้าใจระหว่างกันต่างหาก คำขอบคุณจากใจจริง เมื่อมีใครทำอะไรให้เรา ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเล็กหรือเรื่องใหญ่ มีความสำคัญน้อยหรือความสำคัญมาก นั่นก็แสดงให้เราเห็นแล้ว ว่าการกระทำของเขาคือสิ่งที่เรียกว่าน้ำใจ การตอบแทนความมีน้ำใจที่ง่ายที่สุด แต่มีคุณค่าทางจิตใจของคนคนนั้นก็คือคำว่าขอบคุณ คำขอบคุณที่มาจากความรู้สึกที่จริงใจ จริงจังที่จะพูดมันออกมา ทั้งจากน้ำเสียง สีหน้า และท่าทาง ซึ่งมันไม่ใช่เรื่องยากอะไรเลยใช่ไหมล่ะ ที่เราจะเอ่ยคำว่าขอบคุณสำหรับคนที่มีน้ำใจกับเรา ขอบคุณครับ ขอบคุณค่ะ สั้นแต่มีความหมายที่ยาวเกินจะนับ ขยันเอาคำว่าคำพูดออกจากปากและใจให้บ่อยๆนะ หยิบยื่นน้ำใจกับทุกคน อะไรที่เราพอจะทำได้ หรือพอจะช่วยเหลือใครๆได้ เมื่อมีโอกาสควรที่จะทำเสีย อย่าคิดว่ามันเป็นการเสียเวลา หรือไม่ใช่เรื่องอะไรที่เราต้องยุ่ง การให้ความช่วยเหลือคนอื่นก็เปรียบได้กับการยกระดับของจิตใจและความคิดของเราให้สูงยิ่งขึ้น ในทุกวันนี้น้ำใจเป็นเรื่องที่แทบจะเรียกว่าหาได้ยากที่สุด หายากกว่าเงินทองซะอีก ขอให้เราเป็นคนหนึ่งที่ร่ำรวยน้ำใจเพื่อทำให้สังคมน่าอยู่ยิ่งขึ้น คำสัญญาอย่าให้กลายเป็นเพียงลมปาก เมื่อไหร่ที่เราไม่แน่ใจว่าจะทำได้ อย่าเพิ่งรับปากว่าจะทำ หรือสัญญาว่าจะทำ เพราะการสัญญาจะกลายเป็นสิ่งที่เกี่ยวรัดเราเอาไว้ ว่าเราจะต้องทำและทำให้ได้ ดังนั้นถ้าเราทำไม่ได้หรือไม่ได้ทำ มันจะทำให้เรากลายเป็นคนที่ไม่รักษาสัญญา จากนั้นก็อาจทำให้ไม่มีใครเชื่อในสิ่งที่เราพูด เมื่อไม่แน่ใจว่าตัวเราจะทำได้ก็จงอย่าเอ่ยปากสัญญา กรณีที่เราได้ให้สัญญากับใครไปแล้ว ขอให้รักษาสัญญานั้นเอาไว้ให้ได้ ต้องทำตามที่สัญญานั้นให้ได้ อย่าปล่อยให้สัญญาเป็นเพียงลมปาก แต่จงทำให้เห็นเป็นการกระทำ ความสำคัญของการตรงต่อเวลา การตรงต่อเวลาถือว่าสำคัญอย่างมาก มันคือความเป็นระเบียบของนิสัยที่เราจำต้องเรียนรู้ ฝึกฝนให้เป็นคนที่ตรงต่อเวลาเสมอ ไม่มีใครชอบคนที่ไม่ตรงต่อเวลา เพราะแสดงให้เห็นว่าคนคนนั้นไม่มีความรับผิดชอบ ไม่ได้ให้ความสำคัญกับการนัดหมาย ฉะนั้นเมื่อเกิดการนัดหมายขึ้น อย่าทำให้อีกฝ่ายต้องเป็นฝ่ายรอ เราต้องฝึกตัวเองให้เป็นคนตรงต่อเวลาให้ได้ แต่ถ้ามีกรณีที่ไม่สามารถไปให้ตรงเวลาได้ ก็ควรที่จะโทรแจ้งให้อีกฝ่ายรู้เสียก่อน คงไม่ดีแน่ หากเราจะปล่อยให้เขาเป็นฝ่ายรอและเสียความรู้สึกกับตัวเรา ที่ดูเหมือนเป็นคนไม่มีความรับผิดชอบ หากทุกคนจะรู้จักที่จะตรงต่อเวลา สังคมจะมีระเบียบวินัยยิ่งขึ้น เริ่มที่ตัวของเราก่อนเลย อย่างน้อยเราก็จะกลายเป็นหนึ่งคนที่ทำให้สังคมมีระเบียบวินัย สวดมนต์และไหว้พระก่อนนอน ไม่ใช่เรื่องเชย แต่เป็นเรื่องที่ควรฝึกให้เป็นนิสัย เพราะการสวดมนต์ไหว้พระและแผ่เมตตาทำให้จิตใจของเราสงบได้เป็นอย่างดี ทำให้เรานอนหลับฝันดี ระหว่างที่สวดมนต์ไหว้พระและแผ่เมตตา ทำให้เรามีเวลาว่างมาก พอที่จะคิดและทบทวนสิ่งต่างๆ เราอาจจะทบทวนสิ่งที่เกิดขึ้นในระหว่างวันไปด้วย เพื่อทบทวนว่าเราได้เจอกับอะไรมาบ้าง เราได้เรียนรู้อะไรจากสิ่งที่เกิดขึ้นบ้าง และสิ่งต่างๆเหล่านั้น เราสามารถนำมาประยุกต์ใช้ในวันต่อไปได้อย่างไร สิ่งละอันพันละอย่างสะสมเอาไว้ไม่มีคำว่าเสียหาย มีแต่สร้างสมประโยชน์ให้กับของเรา ใส่ใจคน ใส่ใจเวลา ใส่ใจสถานการณ์ คือขุมทรัพย์ทางความคิด
ขอบคุณหนังสือเล่มนี้ที่ได้เคลื่อนย้ายมาอยู่บนชั้นหนังสือของที่บ้าน และให้เรื่องราวดีๆกับตัวเอง รวมถึงแบ่งปันให้คนอื่นได้เรื่องราวดีๆ เหมือนที่ตัวเองได้จากหนังสือเล่มนี้เช่นกันค่ะ และนี่คือ กูรูโลจิสติกส์ พอดแคสต์ สามารถติดตามฟังข่าวสาร ความรู้ เทคนิค แนวคิดต่างๆ ในเรื่องการบริหารจัดการ ซัพพลายเชน และโลจิสติกส์ รวมถึงกระตุกต่อมความคิดพิชิตความสำเร็จกันได้ในทุกช่องทางของ พอดแคสต์ YouTube และ Facebook Page ในชื่อ กูรูโลจิสติกส์ ค่ะ